ครับสวัสดีครับ
ชมทางบ้าน สวัสดีโอปอเด้อค่ะ
ไปหลายที่
จนมืดเนาะ ซั่วสิได้มา
ครับ วันนี้อากาศเย็นเย็นครับ FC ครับ
เออ ฝนไม่ตกนะ
เออ
แต่อากาศเย็น สวัสดีโอปอค่ะ
ครับผม
FC ก็ตามหลายอยู่เด้
ครับ
เลขผีนาไปเอากันมื้อนั้นเดิกดื่นเที่ยงคืนบ่ได้นอนอุ้ย
โอ้โฮ ไปตามเลขผีนาไปไกลไกลไปถึงขอนแก่นนู่นเนาะ
ไปก็บ่ได้นอนเนาะ ไปท่าเอา
<chuckles>
มานอนมื้อที่สอง
ครับ ใช่ ไปรอเอาอีก
สิเป็นลม
หลายอย่าง ไปหลายอย่าง
เขาว่าเขาถืกจักล้านก็
คุณพ่อบอกว่าแกถูก พาเขาถูก
ฮะ
คนละล้าน
บอกเขาถูก บ่แม่นพ่อถูก
ใช่ ใช่ พาเขาถูก เออ
อืม
คนละล้าน 2 ล้านอะไรประมาณนี้นะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำเนาะ คุณพ่อไม่ออกนะครับ คุณพ่อไม่ยอม ไม
คุณพ่อ่บ่ออก
ออกช่อง
ก็เลยโอปอเลยได้มาเว้า เพราะว่า
ใช่
FC ตามหลาย
ครับ
ถูกล้านสองล้านสามตัวสองตัวถูกเรื่อย
ใช่
จนเพิ่นได้ซื้อมอเตอร์ไซค์เด้มาล่าสุด
ใช่ คือท่านอยู่คนเดียว แล้วทีนี้ ท่านกลัว
ค่ะ ท่านเว้าง่ายๆว่าเพิ่นมีเงินมีทองแล้ว
อืม ใช่
เพิ่นเลยให้ชุดนี้มาให้โอปอสร้างพญานาคโดยตรง
ครับ ครับผม
ให้แต่โอปอบ่มื้อนั้นเอิ้นแต่โอปอติ
ใช่ ใช่ครับ ใช่
เพิ่นว่า
ท่าน ท่านบอกว่าท่านมีเวลาว่างนะ ท่านจะมา
มาลานพญานาค
ที่ลานพญานาคจะมาส่องดูตัวเลข
แต่ท่านไม่ถ่าย
ใช่
แต่ท่านจะให้โอปอคนเดียว
ก็คือจะเป็นคนสื่อกลางสะพานบุญบอกต่อ แต่ท่านไม่ยอมออ้กนะครับ
โอ
ขออนุญาตนะฮะ อันนี้เป็นเลขของท่านนะครับผม
โอปอก็เลย
เลขของคุณพ่อผีนานะฮะ ขอตั้งชื่อ
ได้เลขเพิ่นเพียงผู้เดียว
ครับ
บัดนี้ก็เลยอดบ่ได้ก็จะเว้าหมู่ฟัง
บอกเหมือนเดิมครับ
เพราะว่ามันเกินไปทาง FC เทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
เพิ่นก็อยากรู้ เพราะว่าลำพังเราก็ซื้อบ่หลายดอก คันเลขผู้อื่นให้มาเนาะ
ใช่ ก็ขออนุญาตพูดแทนเนาะ เป็นเลขผีนานะครับผม
ค่ะ
ท่านไปทำพิธีขอ แต่ตอนทำพิธีเนี่ยผมไม่ได้ไปหรอก
เพิ่น
ผมรออยู่ข้างนอก เพราะว่าท่านไม่ให้เข้าไป ท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมาตำอะไรประมาณนี้แหละครับผม ก็คือว่าถ้าเกิดเราเข้าไปโดยพลการหรือว่าไปอย่างเงี้ย มันจะมีของมาตำอะไรประมาณนี้แหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแบบไหน ผมก็รอข้างนอกเอาละกัน แล้วก็
คือความหมายคือว่าเพิ่นไปลงไปทุ่งนาเพิ่น
ใช่ครับ
เพิ่นไปเว้าเอากับผีเลยบ่
เที่ยงคืนเนาะ ไปเอาเที่ยงคืน
ป๊าด
ง่วงก็ง่วง <chuckles>
เพิ่นไปเว้าเอากับผีเลยบ่โอปอ
ใช่ครับ ไปเอากับผี
เว้าเป็นตาย้านแท้
ผมก็ไม่รู้ว่าท่านเอาแบบไหนหรอก คือท่านไปขอที่ต้นไม้อะไรสักอย่างนี่แหละครับเป็นภูมิเป็นภูมิ
แล้วแกได้ยินเสียงบอกเหรอ ที่แกเล่าให้ฟังวันนั้นน่ะ
วันนั้นใครอาจจะเห็นคลิปเนาะ
เออ แกบอกว่าผีถามอะว่ามาทำไม
ใช่
แม่นบ่
ใช่ครับ
เราก็เลยบ่กล้าลงไป
ไม่กล้าลงไปแหละเนาะ กลัว <laughs> แล้วท่านก็ไม่อนุญาตให้ลงไป ผมก็เลยไม่ลง
เอาแต่เลข
ท่านบอกว่าผีมาถาม ท่านบอกว่ามาทำอะไร ท่านก็บอกว่าท่านมาขอโชค
<laughs>
เออ
เออ
ขอโชคขอลาภอันนี้คือเป็นตัวเลขของคุณพ่อเนาะไม่ใช่ตัวเลขของผมนะครับ
ผีนา
เป็นเลขผีนาที่ท่าน
อืม
ไม่ออกสื่อแต่ท่านให้ตัวเลขมาแต่ให้ผมพูดแทน
ค่ะ แต่ว่าสำหรับเลขโอปอสิเฮ็ดคลิปต่างหากดอก
ลงไปแล้วครับผมลงไปแล้วลงไปแล้วครับ
อ่า ลงไปแล้วมันลงรวมกันกับผีนามื้อนั้น
ใช่ผมรวมไปเพราะว่างวดเมื่อกี้ก็หลุดนะครับสำหรับเลขผมเนาะ
ค่ะ
ครับ วันนี้ก็
ก็เลย
ให้พูดแทนผีนาแล้วกันนะครับ
อันนี้เว้าแทนผีนา FC ถามคือเก่าเนาะ
ครับ ก็ขอกันมาเยอะนะครับสำหรับเลขผีนานะครับ
โอปอเอามาเสี่ยงฝันดีบ่ค่ะ
ฝันไม่รู้เรื่องนะครับผมมันเหนื่อย
บ่ได้นอน
มันไกลเนาะ
อืม
มันไกลหลายอย่าง
ถือพอได้ค่าน้ำมันแหน่เนาะ ไปไกลไกล
ใช่ครับ
คือเพิ่นเห็นโอปอสร้างพญานาค เพิ่นก็เลยอยากช่วย
ครับมันก็บอกเอาตัวเลขพ่อไปปล่อยแล้วกัน <laughs>
แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ช่วยเรื่องเงินดอก เพิ่นเอาตัวเลขให้มาซื้อเอา
ใช่ครับ
มักก็จั่งซื้อเพิ่นว่า
ครับ
บาดนี้ก็ อยากเว้า FC ฟัง เพราะว่า FC ก็โทรเข้ามาหลายหลายพี่น้อง
ใช่ครับ
โทรเข้ามาทางช่อง ได้ไป ไปเอาเลขผีนาไปเมื่อวานก็เบิดมื้อจนเสียงแหบเบิดแล้วเนี่ย
<laughs>
เบิกทรัพย์บ่มีเสียงเลยนี่ คือได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะ โค้งสุดท้ายบ่
ได้มาแล้วครับผมได้มาแล้วฮะ
โค้งสุดท้ายบ่
โค้งสุดท้ายเลยครับ หลังจากที่เราได้ต่องวดกันมาคือ094กับ21 เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่าชุดนี้ท่านบอกว่าเป็นชุดอักเอาเลยคือว่าจะ ยังไงอะ เพิ่งเปิดเผยวันนี้แหละครับ
อืม
เพิ่งเปิดเผยวันนี้ นะครับ
คือแต่กี้น่ะปล่อยมาหางเดียวเนาะ
ใช่
อะไรนะ
แต่ว่าผมได้อะตัวเลขอะได้มานานแล้วแต่ว่าพ่อท่านบอกให้ปล่อยเวลาปล่อยก็คือให้ปล่อยวันนี้
ปล่อยตามเวลา
ใช่ ก็คือตามท่านบอกกันเนาะมันเป็นตัวเลขของท่านเนาะ
เพิ่นย้านมันอั้นมันดังเดะ
ใช่ให้ FC สายบุญของท่านได้หาได้หยิบลอตเตอรี่ก่อนนะครับท่านก็เลยบอกว่าเอาโอปอวันนี้เป็นวันดีโอปอปล่อยเลยลูกโอเคพ่อได้
อืม มื้อนี้วันที่เท่าใดแล้วนี่ 30 แล้วเนาะ
ใช่ก็ที่เราไปเมื่อ2วันก่อนเนาะ
อืม
ก็คืออยากปล่อยใจจะขาดแล้วล่ะแต่ก็กั้นไว้นะ
ปล่อยบ่ได้
ปล่อยไม่ได้ท่านไม่ให้ปล่อย
เพิ่นสั่ง
เราก็ต้องตามที่ท่านบอกว่าท่านไม่ให้ปล่อยคือเราก็ไม่ปล่อย
อยากรู้เลขผีนาต้องท่าถามโอปออย่างเดียว เพิ่นสิไปสืบมาให้
ครับ
ก็สิมาเว้า
สืบมาให้ครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่ออกกล้อง
ครับ
โอปอสิเว้าแทนเองเนาะค่ะสำหรับเลขผีนา
นะครับขอพูดแทนเองนะครับ
สุดแขนแคนโค้งสุดท้ายคือตัวจริง
ก็เข้า 5 งวดแล้วนะเบิกทรัพย์ท่านบอกว่าท่านเข้ามา5งวดแล้วนะ
โอ้ ตัวจริงเสียงจริงเลยบ่นี่
ใช่ตัวจริงเสียงจริงเลย5 งวดแล้วนะ
ค่ะ แต่ว่าก็ดีใจว่าเพิ่นไปได้มอเตอร์ไซค์บ่งวดว่างหั้นคันละจักหมื่นบุนี่ บ่แม่น50,000อยู่บ่
50,000นะครับท่านซื้อมอเตอร์ไซค์
เพิ่นไปซื้อมอเตอร์ไซค์เงินสดเลย
เงินสดเลย50,000นะครับ
ค่ะ 50,000เพิ่นก็
ท่านถูกมากสุดที่ท่านเล่าให้ฟังท่านถูกเกือบล้านนะ
ป๊า
ใช่
ด ถูกสามตัวบ่
ตามตัวครับ
อ๋อแต่
แต่อันนี้เราก็ไม่รู้หรอกท่านเล่ามาอีกทีนึง
เออแต่ว่าเพิ่นก็บ่ออกกล้องเนาะ
เพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสเนาะไม่ได้สัมผัส
พอเลาบ่ออกกล้องแล้วแม่เลาพออยู่พอกินแหละ
ใช่เพราะท่านอยู่กลางทุ่งนานะครับท่านกลัว
เลาบ่อึดเงินใช้แล้ว
ใช่ท่านกลัว
เออท่านก็เลยให้โอปอเอามาปล่อยสร้างพญานาค
ครับ
สิบูชาปู่ศรีสุทโธแม่นบ่จ้าแต่ว่าสั่งแล้ว
ครับผม สั่งแล้วสั่งแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเหลือองค์ปู่องค์ย่าเนาะ
ใช่
ค่ะเผื่อได้โชคได้หมานเนาะเผื่อได้สร้างเนาะ
ใช่ ครับ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเท่านั้นตั่วสำหรับเลขผีนาอันนี้คือเลขผีนาล้วนๆเนาะค่ะบ่มีเลขโอปอเดะ
ผีนาล้วนๆ ครับ
ล้วนๆเลยไปสืบมาแล้ว
รอบแรก เป็นที่ว่าผีนาท่านไอ้ที่ว่า094เนี่ยผีนา มาเข้าฝัน
อืม
รอบแรกเนาะ
แล้วรอบสองไปนั่งเอาเหรอ
มาเข้าฝัน รอบสองท่านไปนั่งเอาได้มาคือเนี่ย27
ยกให้เบิ่งแหน่
27 77 9 77 6 77จะไม่ตัวเดิมลูกผมก็ยังงงอยู่
ไสยกมาเบิ่งหน่อย โอ
นี่นะครับ
้
มันมี2ช็อตนะ
แคนๆอืม
ฝันเอากับไปนั่งเอานะครับ
โค้งสุดท้ายตัวเพิ่นบังไว้นี่คือ677ใช่ไหม
ใช่ที่ท่านให้มาเนี่ยผมอยากจะปล่อย
ที่ท่านกลัวอั้นนะ
ผมอยากจะปล่อยใจจะขาดแล้วปล่อยไม่ได้เพิ่งจะได้มาปล่อยวันนี้แหละครับ
โอ้
เพิ่งจะได้ทำคลิปวันนี้แหละ
ค่ะ แขนๆหมานๆเด้อพี่น้อง
ครับ
นี่ละ FC ท่าหลายเนาะค่ะ FC กดไลค์กดแชร์ แต่ว่าชมเพื่อความบันเทิงนะคะฟังเป็นแนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดและจับนิ่งๆมันหลายมุม
ครับผม อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องได้มีโอกาสได้ถ่ายทำนะครับ
เห็นบ่น้อพี่น้อง
FC ครับ ท่านบอกว่าท่านเข้ามา5 งวดแล้วเนาะอันนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่า
ขอถ่ายรูป
แบบไหนแต่ว่าท่านบอกมานะฮะ
แคปไว้เด้อพี่น้อง เบิกทรัพย์ก็สิถ่ายให้ FC เบิ่งส่วนตัวอยู่
ครับ
ค่ะเอาลงได้จ้าคือแขนโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
สมกับที่รอคอยมาโดนเนาะ
โอ้โหรอหลายวันเลย
โอ้ยหลายมื้อ
เอาจนผมมานั่งเอาไปเอาผีนาเสร็จเนาะผีนาเสร็จขอนแก่นผีนาเสร็จผมนู่นเลยไปเที่ยวต่อเที่ยวไม่ได้ทีนี้ต้องได้กลับมา
อืม แผ่นอะไรนะแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหว
ไปหาเหมาลอตเตอรี่พาเจนุชไป
ไปหาเหมาลอตเตอรี่
เจนุชบอกหาซื้อไม่ได้เลยไปซื้อทางไกลดิ
ใช่
เอาพิมพ์รอไว้นะคะถ้าเกิดว่า
เอาเบิกทรัพย์ไม่ได้กลับ064ให้ท่านเหรอ
ฮะท่านบอกไม่ต้องกลับอ่ะ
ไม่ต้องกลับเหรอ
เออ
โอ้
ท่านบอกว่าต้องกลับว่าซั่นแต่ว่าคลิปแรกน่ะกลับแล้ว
กลับแล้วใช่ไหม
เอออันนี้ตัวเน้นเพิ่นไง เพิ่นชอบไอ้ข้างบน677เพิ่นมั่นใจ
ครับนี่เอา FC ครับ
จ้ะเพิ่นมั่นใจ677ก็เลยกลับเป็น977เนาะ อ่ะมันๆพี่น้อง
เป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ